เรามาอยู่ที่แพแสนสดใส ดูบรรยากาศที่แพ เงียบสงบดี <laughs> เรือจอดเยอะแยะไปหมด ฝั่งโน้นที่มองเห็นก็เกาะสองเป็นพม่า มีแพฝั่งนี้ของแสนสดใส เรือจอดมากเลย ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเรือแต่ละลำ นี่ดูรอบๆแพ ลำนี้ เป็นเรือเหล็กเนี่ย เป็นเรือเหล็ก อันนั้นก็เป็นเรือไม้ เป็นเรือไม้ เป็น ป่าละตอนนี้ ปลูกป่าไว้ในเรือ <laughs> สวยก็สวยดีอย่าง จอดจนพังมาจอดใหม่ๆ หลายปีมาละ ป่าในเรือ จะเป็นเกาะละ จอดซะจนต้นไม้ขึ้นเต็มไปหมดละ พังหมดละ เรือเหล็กก็มีจอดคลุมผ้าเงียบเลย พี่แดงลำไหนวะหาไม่เจอ แกไม่เดินขึ้นมาบ้างเลยอ่ะ ชิดชัย ชัยพิชิต ชัยพิพัฒน์นาวี ชัยพิพัฒน์นาวี ลากเหลวนี่ โอ้ยลำใหญ่อะ ลูกน้องเต็มเลย นอนกันอืดไปหมดเลยลูกน้องเฝ้าแพ เด็กแพ นี่ฝั่งโน้นเห็นลิบๆนั่นก็ เกาะสอง ถ่ายดูใกล้ๆ เกาะสอง เงียบเหงามากตอนนี้ไม่มีเรือเข้า <laughs> เรือออกก็ไม่มีจอดกันหมด น้ำมันแพงปลาถูก เวลาเดือนเมษาด้วยไม่ค่อยมีปลา มีนาเมษาพฤษภาอะไรนู่นน่ะถึงจะเริ่มมี นี่เกาะสอง ใกล้ๆ นี่เกาะสอง เครนไว้ยกของ ตอนนี้ก็จอดนานนะ เป็นหลายปีแล้ว รอบๆแพ เงียบไปหมดไม่มีเรือเข้าสักลำ